ตอนนี้เช้าวันสุดท้ายนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวนะครับ ที่เกาะมุกนะครับ โดยแท็กซี่ของเรา
You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell me your secrets. I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it.
ให้เขาลงไปก่อน
ดู คุณแม่ ตอนนี้เช้าวันสุดท้ายนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวนะครับ ที่เกาะมุกนะครับ โดยแท็กซี่ของเรา <laughs> ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> คุณแม่
ตัวหญิงอะไร
บอกว่าให้ขยับมาข้างหน้าเมื่อกี้เวลาช่วงขึ้นควรไม่เป็นไร
ทุลักทุเล
ไม่เป็นไรแต่เขาเหยียบเบรกได้อยู่แล้วพี่ตั้ม
<laughs> คุณแม่ยังมัน
A few minutes later.
มาจุด viewpoint นะฮะก็ต้องเดินขึ้น หลังจากนั่งซาเล้งมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปอีก นะครับ เพื่อไปถึงจุด ข้างบนนั้นก็มีจุดกางเต็นท์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเป็นไง
One season later.
ต่อไปเราจะไปที่นี่ครับเนี่ย Jungle Camp Viewpoint สบายบีช โลอูแดงบีชแล้วก็เต็นท์
Later.
ข้างบนนี้เลยเหรอ เรื่อยๆใช่ไหมคะ เรื่อยๆมาเรียงเรียง แต่หอบแห้งเลย
มาเดินป่าครบเลยทุกอย่าง
Moments later.
โอเค
เป็นไง เดี๋ยว แม่เดี๋ยวเราต้องปีนเชือกขึ้นอีกนะครับนี่
โอ้โห
เอาครับ ไม้
นี่จะมา viewpoint หรือมาไหนเนี่ย
viewpoint ครับ
ล่ะ
ความสวยงามต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ทำไม มัน adventure ขนาดนี้
บอกมากับตั้มไม่มีอะไรธรรมดาครับ
I'm almost breathing, tell me why, baby. Do you look so pretty and you smile, my, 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 why, baby? Do you look so pretty and you smile, my, my, baby? I'm almost breathing, tell me why, why, why.
Many, many minutes later.
ไกด์บอกว่าเดินชิวๆมากครับ เดี๋ยวไปดู <laughs> ตอนนี้คุณแม่เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> นะครับอยู่ตีนดอยเลย <laughs> ไปดูกัน
Baby, do you look so pretty and you smile, my, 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 yeah.
อันนี้คือชันอีกหน่อยหนึ่งนะครับที่เขาบอกเนี่ยแต่ใกล้จะถึงแล้วพอดูในแมปนะใกล้ถึงแล้วดู มีทางขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นไปนู่น ถึงจุดนี้ก็ต้องปีนเชือกขึ้นมานะครับนี่ มา สู้ต่อไปเลยจะถึงแล้ว
Later.
เฮ้ถึงแล้วครับ ถึงจุดชมวิวแล้ว โซนนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ แล้วก็เป็นจุดตั้งแคมป์นะครับ เห็นวิว เกาะมุกฝั่งตัวหมู่บ้าน ด้านนู้นก็จะเป็นตรัง อันนี้ก็ฝั่งตัวท่าเรือหน้าบ้าน ด้านหลังนี้ก็จะเป็นวิว เห็นตรงนี้เป็นเกาะแหวน ไกลๆนะครับ แล้วก็ถ้ำมรกตอยู่ข้างเนาะ ที่จุดนี้ตั้งแคมป์ได้นะครับ ใครสนใจมาได้นะครับ แต่มาช่วงนี้ก็จะร้อนหน่อย
You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind.
Later.
<laughs> ยอมแพ้ค่ะ ไม่ได้ขึ้นไม่ไหวหน้ามืด เลยขอนอนรอพวกลูกๆตรงนี้เสียดายไม่ได้เดินขึ้นเอาไว้
คราวหน้า
คราวหน้ารับรองเตรียมตัวมาพร้อมแน่นอน โอเคค่ะ
Moments later.
เอาละครับ ก็จบภารกิจของเราแล้วนะครับ ตะลุยเกาะจังหวัดตรังนะครับผมโหสวยๆทุกเกาะเลย นี่เป็นเวลา 5 วัน 4 คืนนะครับ ที่เราได้มา รีวิวเกาะทุกที่แล้วก็ผจญภัยในเรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำดูปะการังอาหารภูเขาขึ้นเรือมุดถ้ำโอ้โหก็เรานะครับดำน้ำกันจนแบบต้องร้องขอชีวิตเลยนะฮะดำจนแบบ ไม่รู้กี่ได้ครับดำจนแบบไม่อยากจะดำแล้วอ่ะ เพราะดำเยอะมากครับผม ทีนี้เราก็กำลังจะกลับเข้าฝั่งแล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เราไป 5:40 นะครับ นึกถึงวันพรุ่งนี้แล้วไม่อยากทำงานเลยอะ 4-5 วันมานี้แบบไวมากเลยนะครับผม ประทับใจเนาะ สนุกครับ ยังไงก็เอาไว้ทริปหน้านะครับ เราจะไปรีวิวที่ไหน เดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วไว้มีโอกาส ได้ไปจะมารีวิวใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
คุณแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่แดงบ๊ายบายแม็กบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็บ๊ายบาย เกาะมุกครับ
Why, baby, do you look so pretty in your smile, my, baby? I'm almost pretty, tell me why, baby, do you look so pretty in your smile, my, yeah.